ครบวาระกะเกณฑ์เบนเข็มทิศ ทางชีวิตราชการงานสุขสม เอ่ยอำลาประชาว่าอบรม กล่าวกราบก้มประนมกรอ่อนชุลี นายสุทธิชาติพิมพ์พันธ์ ปัจจุบันดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองแวง กลุ่ม CEO บุรพาโนนคูณ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาศรีสะเกษเขต1ประวัติส่วนตัว นายสุทธิชาติพิมพ์พันธ์ เกิดเมื่อวันที่ 27 มกราคม พุทธศักราช 2504 เป็นบุตรของคุณพ่อเรือง และคุณแม่อรไทยพิมพ์พันธ์ ภูมิลำเนา บ้านเลขที่ 5 หมู่ 1 ตำบลโนนค้อ อำเภอโนนคูณ จังหวัดศรีสะเกษสมรสกับนางวรินทร์พิมพ์พันธ์ ครูวิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนอนุบาลโนนคูณโนนค้อวิทยาคาร มีบุตรธิดา3คนคือ 1. นายสันเพชรพิมพ์พันธ์ วิศวกรโยธากรมท่าอากาศยานกรุงเทพมหานคร 2. นางสาววิริยาพรจาตุพิมลรัตน์ ประกอบอาชีพอิสระที่จังหวัดขอนแก่น 3. นายพีรศิลป์พิมพ์พันธ์ นายช่างมิเตอร์การประปาส่วนภูมิภาค จังหวัดสุรินทร์ ประวัติการศึกษา ปี 2515 จบการศึกษาป.7 ที่โรงเรียนบ้านโนนค้อ ปี 2518 จบการศึกษามศ.3 ที่โรงเรียนเบญจมมหาราช ปี 2523 จบการศึกษาปกส.สูง ที่วิทยาลัยครูมหาสารคาม ปี 2532 จบการศึกษาปริญญาตรีวิทยาลัยครูอุบลราชธานี ปี 2550 จบการศึกษาสูงสุดระดับปริญญาโทบริหารการศึกษามหาวิทยาลัยมหาสารคาม ประวัติการรับราชการ นายสุทธิชาติพิมพ์พันธ์เข้ารับราชการครั้งแรกเมื่อวันที่ 1 พฤษภาคม 2524 ณ โรงเรียนบ้านโนนดู่ กิ่งอำเภอโนนคูน จังหวัดศรีสะเกษด้วยอัตราเงินเดือน 1,905 บาท 29 กุมภาพันธ์ 2535 ย้ายมาดำรงตำแหน่งที่โรงเรียนบ้านร่องเก้า 18 ตุลาคม 2547 ดำรงตำแหน่งครูใหญ่โรงเรียนบ้านโนนดู่ 24 ธันวาคม 2547 ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโนนดู่ 27 ธันวาคม 2549 ย้ายมาดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านร่องเก้า 4 กุมภาพันธ์ 2551 ย้ายมาดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านบกแดงผักขยา 19 มกราคม 2552 ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษาชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านบกแดงผักขยา 1 พฤษภาคม 2557 ย้ายมาดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองแวง ตำบลหนองกุง อำเภอโนนคูณ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาศรีสะเกษเขต1จนถึงปัจจุบัน ปรัชญาชีวิต ชอบความจริง เกลียดใจตนเอง อุดมการณ์พึ่งตนเองได้ อายุราชการ 40 ปี
ยามเหงายามท้อขอมีผู้พอให้คำปรึกษาสื่อสัมพันธ์เรื่อยมา การเวลารวมยุคสมัย ก้าวเดินเรียนรู้กับพ้องเพื่อนครู ต่างวัย เป็นที่พึ่ง ทางใจ พอให้ได้ ช่วยคลายปัญหา ยามเหงายามท้อคุณครูเฝ้ารอขอกำลังใจ จากเพื่อนฝูงใกล้ไกล ยื่นน้ำใจสูงลำนำพา ปัญหาวิกฤตโรคร้ายโควิด เข้ามา ครูซึมเศร้า อุรา จะหันหน้าไปพึ่งใคร หวังจันทร์เกษมกระทรวงศึกษาธิการ คือถิ่นฐานตำนานของครูทั่วไทย รวมพลังเผชิญปัญหา แล้วก้าวต่อไป จงจำขึ้นใจ ครูคือพลังแผ่นดิน ยามเหงายามท้อขอมีผู้พอเป็นแรงใจ เคียงข้างกันตลอดไป เพื่อนพ้องครูไทยห่วงใยอาจิน รวมคนเสมากระทรวงศึกษาทั่วทั้งแผ่นดินเราครูไทยทั่วถิ่นยืนหยัดยิ้มได้ เมื่อภัยมา วังจันทร์เกษมกระทรวงศึกษาธิการ คือถิ่นฐานตำนานของครูทั่วไป รวมพลังเผชิญปัญหาแล้วก้าวต่อไป จงจำขึ้นใจ ครูคือพลังแผ่นดิน ยามเหงายามท้อขอมีผู้พ่อเป็นแรงใจ เคียงข้างกันตลอดไป เพื่อนพ้องครูไทยห่วงใยอาจิน รวมคนเสมากระทรวงศึกษาทั่วทั้งแผ่นดิน เราครูไทยทั่วถิ่นยืนหยัดยิ้มได้ เมื่อภัยมา วังจันทร์เกษมกระทรวงศึกษาธิการ คือถิ่นฐานตำนานของครูทั่วไป รวมพลัง